กระชึกกระฉักขบวนรถไฟผีเสื้อออกวิ่งแล้ว ถ้าฉันแล่นผ่านคุณตั๊กแตนโลกัสตาเองก็เดินข้ามไม่ได้ค่ะ สถานีต่อไปนะคะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักแมลงหลายชนิด ผ่านเจ้าหนอนตัวนี้ค่ะ ที่ทำหน้าที่เป็นขบวนรถไฟ เดินไปตามพื้นดินต้นไม้นะคะ เราไปดูกันว่า ผู้โดยสารในรถไฟขบวนนี้จะมีใครบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สถานีเนินแมลง สถานีชุมชนท้องทุ่ง โรงพยาบาลด้วงงวง แก้งแก้งอีกสักครู่ ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อจะออกจากชานชาลา ผู้โดยสารโปรดเข้าสู่ขบวนโดยด่วน โอ้ กระชึกกระฉักขบวนรถไฟผีเสื้อออกวิ่งแล้ว ถ้าฉันแล่นผ่านคุณตั๊กแตนโลกัสตาเองก็เดินข้ามไม่ได้ค่ะ สถานีต่อไปนะคะ สถานีชุมชนท้องทุ่งค่ะ สถานีถัดไปเป็นสถานีหน้าสวนเกษตร โอ้ ถ้าเก็บมะเขือเทศได้เยอะแบ่งผมบ้างนะ โอ้ มีแมลงเยอะหลายชนิดเลยค่ะ สถานีต่อไป โอ้ จะเข้าอุโมงค์กันแล้วนะคะ พอเข้าอุโมงค์ไปเป็นสถานีชาวเมืองใต้ดิน โอ้ มีเนินสุสานมดหุบเขาผลึกด้วย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ใต้ดินมีอะไรเยอะมากเลยนะคะ มีตัวตุ่น แล้วก็มีแมลงไส้เดือนค่ะ ต่อมานะคะก็จะขึ้นไปบนต้นไม้สูงกันแล้ว มีแมลงหลายชนิดเลยค่ะ เลาะเลี้ยวไปตามกิ่งไม้ใกล้จะถึงสถานีปลายทางแล้ว โอ้ เดินเจอเจ้าแมงมุมยักษ์ค่ะ จะเขมือบหนอนผีเสื้อและผู้โดยสาร แต่มีขบวนการด้วงหนวดยาวเรนเจอร์นะคะ มาตัดใยแมงมุมค่ะ ทำให้เจ้าแมงมุมตกลงไปเลย ต่อมานะคะ ก็มาถึงสถานีต้นแอปเปิลค่ะ ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อก็หยุดพักเหนื่อยและแทะแอปเปิลกัน จากนั้นนะคะก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เข้ามาทำความสะอาดก่อนนะคะ ด้วยตัวกะปิค่ะ ตัวกะปิเหล่านี้มาช่วยทำความสะอาด แล้วก็พากันเข้านอนราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ